สวัสดีจ้า Ratee in Japan ค่ะ เที่ยงแล้ววันนี้ชวนมากินอุด้งชามใหญ่ๆค่ะ เสร็จแล้วก็พามาซื้อขนมหวานค่ะร้านเค้กร้านนี้เปิดใหม่แต่เรายังไม่ได้ลองชิมเลยซื้อห่อกลับบ้านไปชิมกันนิดนึงจ้าอากาศวันนี้ที่โตเกียวก็แจ่มใสดีนะคะ
ค่ะ แวะซื้อ อากาศ
ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากอากาศกำลังพอดีเลยแบบนี้
อากาศ
Ratee ชอบชอบเป็นต้นตำลึงที่
นี่ก็
Ratee ซื้อมาปลูกในญี่ปุ่นนะคะ Ratee คิดว่าจะปลูกไม่รอดซะแล้วจ้าสามวันค่อยรดน้ำหนึ่งครั้ง
รั สอง
แตกยอดออกมาสวยงามมากๆค่ะทุกคนตำลึงสองต้นนี้
ตำ
Ratee ซื้อมาจากหน้าวัดปากน้ำแถวนาริตะค่ะ คนไทยเอามาขายสองต้นห้าร้อยเยนดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ปลูกได้กินใบหลายครั้งแล้ววันนี้ก็นำเสนอเมนูต้มจืดตำลึง
วันนี้ เมนู
ง่ายๆ แต่วันนี้รับรองอร่อยมากค่ะ Ratee จะใช้อกไก่นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาล้างทำความสะอาดใบตำลึงให้เรียบร้อยจ้าใบตำลึงอ่อนๆน่ากินมากเลยใช่ไหมคะวิธีการต้มก็ง่าย
เป็นยังไง วิ
ๆ ค่ะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่เต้าหู้ไปนิดนึงนะคะเมนูรักสุขภาพสุดๆ
เม
เสร็จแล้วก็ใส่ใบตำลึงลงไปเลยจ้า เมนูนี้ง่ายมากๆเลย ใส่แค่ผงปรุงรสอกไก่ก็เต้าหู้แผ่นจ้า
และ
ความพิเศษของเมนูนี้เราจะใส่กุ้งลงไปนะคะเคยกินบ้างต้มจืดตำลึงใส่กุ้งเสียดายที่เมมโทรศัพท์เต็มไม่ได้ถ่ายคลิปตอนล้างกุ้งแกะกุ้งนะเห็นจุ้งก็ตอนอยู่ในหม้อเลยแล้วลืมไปใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงค่ะ
นะคะ นะคะ อ่าว่า
เพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้น เป็นยังไงคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มจืดมะรึงใส่กุ้งใส่อกไก่แล้วก็ใส่เต้าหู้แผ่นหอมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
หอ ว่า
แล้วเพื่อนๆหิวกันหรือยังคะมากินต้มจืดตำลึงกับ Ratee ได้นะ นี้เราตั้งใจว่าจะทำคุกกี้กันก็ออกไปซื้ออุปกรณ์สำหรับทำคุกกี้มาเลยค่ะ
นะ พี่เคน
เร็วทันใจมากลูกชายกับลูกสาวก็เล่นกันตามภาษาเด็กน้อยแล้วเราก็มาเตรียมตัวทำคุกกี้กันดีกว่าค่ะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ส่วน มา บอก
ที่ Ratee หัดทำคุกกี้อยากทำเพราะว่าลูกชอบมากและก็เป็นกิจกรรมที่ทำได้ในครอบครัวด้วยค่ะ
กี้
สนุกสนานมากๆเลย ส่วนผสมก็มีแป้งมีน้ำตาลมีเนยนะคะ
ส่วน
มีเกลือก็มีไข่ไก่จ้า
แล้ว
ดูอมโรสิคะสนุกมากๆเลยเมื่อผสมลงไปเสร็จแล้วก็เทไข่ไก่ลงไปนะคะ นี่เลยจ้าอยากจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นเนยหอมมากๆเลยค่ะ น้องอโมโรก็ดูสนุกมากๆเลยนะคะ ในการทำคุกกี้ครั้งนี้ท้ายแล้วแม่ก็ต้องมาช่วยจ้าแม่กล้ามขึ้นแน่ๆเลย
แต่สุด แม่
จะได้คุกกี้ออกมามันก็ไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
คะ
หลังจากเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาที เราก็จะมาตัดคุกกี้เป็นรูปต่างๆกันนะคะ
แล้ว
มีรูปดาวรูปหมี แล้วแต่ความชอบที่เราซื้อพิมพ์มาเลยค่ะทำเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะตื่นเต้นค่ะ
และ
แล้วก็รสชาติจะอร่อยไหม จะออกมาเป็นยังไงเอ่ยก็ตัดขึ้นรูปไม่ค่อยเก่งจ้าทำไปเรื่อยๆก็เริ่มดีขึ้น
ครั้งแรก ค่ะ
ว้าว เป็นยังไงบ้างคะ แม่รู้สึกใจฟูมากๆ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบจ้ะ ระหว่างเข้าเตาอบพ่อกับลูกก็เต้นรออย่างสนุกสนาน และระหว่างรอเราก็มาชิมเค้กที่เราไปซื้อมาค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆว่าน่ากินไหมคะ รับชิ้นไหนดีคะ มีหลายรสชาติมากๆเลยค่ะ และตีลองกินชิ้นนี้ก่อนน่าจะอร่อยดี
ดูแล้ว
ぞ。ティンティンティン。おお。おお。おお。かわいい。嬉しいね。
嬉しい。ว้าวหอม เอามือระวังนะลูก
トッピングかけよう。
できました เรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้น่ารักไหมคะ 見てくれてありがとうขอบคุณที่รับชมมากๆนะเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย。